กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้สำหรับช่อง Makguner นะครับของ ลุงมาร์กเองนะครับ ก็มีข้อมูล กับ ตัวไฟฉาย Olight Boulder S นะครับ มานำเสนอนะครับ ขออนุญาตหยิบตัวปืนนะครับ ก่อน ทำคลิปนะครับ ผมได้เคลียร์กระสุนแล้วก็ปลดแม็กออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ว่าไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิง ซึ่งปลอดภัยแน่นอน มั่นใจได้เลยว่ากระสุนจะไม่ลั่นออกไปที่จอนะครับ หรือสำหรับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สบายใจได้ ทีนี้ ขออนุญาตนะครับเป็น ด้านนี้ ตัวนี้ก็คือเป็น Olight Boulder S นะครับ ที่มีแสงเลเซอร์สีเขียว สามารถปรับโหมดได้นะครับ มีโหมดอยู่ สาม โหมด ก็คือ หนึ่ง ไฟฉาย เท่านั้น แล้วก็ สอง เป็นไฟฉายบวกเลเซอร์ สาม เป็นเลเซอร์อย่างเดียว เท่านั้น ที่เราสามารถเลือกปรับได้ด้วยการเลื่อนสวิตช์ ด้านล่างนี้นะครับ เป็น step หนึ่ง สอง สาม และ มาทางด้านขวานะครับ จะมีตัว ปุ่มที่ให้สามารถปรับตำแหน่งจุดตกของ ไฟฉาย และเลเซอร์ไฟฉายนะครับเลเซอร์อย่างเดียวขออภัยครับ เป็นเลเซอร์อย่างเดียวที่เราสามารถปรับตำแหน่งจุดตก ของเลเซอร์ได้ด้วยการ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ไขเป็น up down แล้วก็ซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้ สามารถวิธีเปิดก็คือเรากด ลงด้านล่างแบบนี้นะครับ ด้วยการกด ลงแบบค้างไว้แบบนี้จะทำให้ไฟฉายถูกเปิดขึ้นมา แล้วก็เมื่อยกนิ้วออก ก็จะทำการปิด หรือหากเราต้องการเปิดแบบ ยาวๆเลยนะครับ เรากดเพียงหนึ่งครั้ง คลิกเพียงหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบใช้งานได้ตลอด หากเราต้องการปิดก็กดเพียงหนึ่งครั้ง ซ้ำลงไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวนี้นะครับจะไม่สามารถ ทำเป็นโหมดสโตบได้นะครับ เหมือนไฟฉาย รุ่นใหญ่ๆนะครับ ที่สามารถทำไฟกระพริบ ได้แบบนี้ ซึ่งเราจะกดเองก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ อ่ะเดี๋ยวถัดมามาดูเลย สำหรับสิ่งที่ผมเจอนะครับ มันมีการขยับได้ของ ขออนุญาตด้านนี้นะครับ ขยับได้นิดนึงนะครับ สำหรับตัว Olight Boulder S ตัวนี้ ผมลองใส่กับปืน อ่า บี บี กันนะครับ มัน แน่นมากนะครับ ไม่มีการขยับเลย แต่ว่า ได้ลองอ่าเอา เป็นไขควงแบนนะครับ ขันน็อตตัวนี้เข้าไป แล้วก็ล็อกอีกทีนึงนะครับ มันก็ค่อนข้างแน่นอยู่นะครับ ปกติดี แต่ว่าสิ่งที่เกิดปัญหาสำหรับผมก็คือ มันทำให้ปืนผมเป็นรอยนะครับ เวลาถอดออกจะค่อนข้างยากก็คือ อ่า ปลดล็อกด้วยตัวนี้นะครับ ง้างออกมา แล้วเราก็ทำการบีบนะครับ บีบเพื่อคลายล็อก และระหว่างที่ปลดออกหรือว่าจะเลื่อนออกเนี่ยครับ มันจะกินสไลด์ผม เนี่ยครับ ค่อนข้างเอาออกยากนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านอื่นเป็นบ้างหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่ะ ออกมาแล้ว มันจะมีขอบตรงนี้ครับ ซึ่งที่ทำให้แน่นก็คือผมใช้ตัวเทป เป็นเทปกระดาษนะครับ ติดตรงนี้เพื่อให้มันแน่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งดูด้านนี้นะครับ จะมีรอยกินสไลด์ตรงนี้นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปืนใช้งานป้องกันตัว และทรัพย์สินนะครับ ข้อมูลคร่าวๆตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเวลาในการใช้งานแล้วก็เวลาในการชาร์จนะครับ เราใช้เวลากี่นาที ไปดูกันแบบสดๆเลย กับ Boulder S ตัวนี้นะครับ สวยนะครับ เข้ากับตัวปืน ดูจนจบแล้วจะมีสรุปท้ายคลิปนะครับ ไปชมกันเลยครับ